الحمد لله الحمد لله الذي أكرم عباده بنعمة الإسلام والإيمان أحمده سبحانه وتعالى وهو المحمود في كل لسان وأشكره شكرا من طلب المزيد من الملك الديان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكريم المنان وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المنزل إليه القرآن اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه النجوم وصحبه النجوم الندى والإكفان أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله واعبدوا له ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ก่อนอื่นขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่อัลลอฮ์ให้กับผมและพี่น้องเรามัสยิดบ้านควนตอนะครับในวันนี้ ผู้ที่มีอีมานที่รักต่างหลายนะครับมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ได้มาพบจนกระทั่งถึงวันศุกร์นี้ และเราก็มารับฟังคุตบะห์ ในศุกร์นี้นับว่าเป็นความเมตตาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง ให้บ่าวนะครับ มีลมหายใจอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องบ้านควนตอที่รักนะครับที่มีอีมานที่รักต่างหลาย พี่น้องครับศาสนาอิสลามของเรา นะครับ ได้ให้เวลากับพวกเรา ทำมาหากิน หาริสกีที่ฮาลาล นะครับ หาการงานที่บารากาต งานที่สิริมงคลนะครับและเราก็ต้องมีเวลา ที่จะทำอิบาดาต ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกัน แบ่งปันเวลาที่จะมาสุญูดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพื่อที่จะชุกรขอบคุณต่อการงานที่เราได้รับได้ทำอย่างบารากาตนะครับ งานที่เราได้รับทำมานะครับงานที่บารากาตนั้นพี่น้อง บ้านขอต่อที่อีมานที่รักต่างหลาย การงานที่บารอกาตนั่นคืองานที่พวกนะครับผ่านการออกซะกาต จ่ายซอดากะห์ ดูแลคนยากจน นะครับคนที่เขาไม่มีอันจะใช้คนที่เขาลำบากคนที่เขาไม่มีอันจะกิน นะครับนั่นคืองานที่มีบารอกาต การงานที่ผ่านการออกซะกาตพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำว่าซะกาตนั้นมันไม่ใช่ นะครับมันไม่ใช่ซะกาตฟิตเราะห์ ที่เราออกกันในเดือนรอมฎอนอย่างเดียว นะครับเดือนรอมฎอนที่เราออกกันที่ว่าเขาเรียกว่าใจสั้นกาสั้นกานะครับ ที่เขาบอกใจสั้นกาเดือนรอมฎอนนั้นแค่ที่ระยะนั้นนะครับ ซะกาตนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายมันมีหลายประเภท นะครับ พี่น้องครับคนที่ค้าขาย คนที่ทำสวนคนที่เลี้ยงปศุสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นอูฐ แพะนะครับควายวัวนะครับ สิ่งเหล่านี้นั้น เราจะต้องออกซะกาตมันเหมือนกัน ไม่นานสักวันหนึ่งมันจะกลับมาทำลายเจ้าของของมันนะครับ ในวันกิยามะฮ์นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ย้อนกลับมาคนที่ไม่จ่ายซะกาต พี่น้องที่มีอีมานมัสยิดบ้านควนตอที่รักทั้งหลาย นะครับ คำว่าซะกาตนั่นคือเป็นสิ่งที่สำคัญมากกับชีวิตของเราผมอยากจะเล่าประวัติศาสตร์ให้พี่น้องได้รับฟังนะครับ ในกิตาบอันยาวาเกตนะครับซึ่งเป็นตำรานั้น ได้เล่งไว้เพื่อ มันมีอยู่วันหนึ่งนะครับมีชายคนหนึ่งที่ทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเก่งมากนะครับละหมาดไม่เคยขาดนะครับ มีเงินทรัพย์สินมากมายไปทำฮัจญ์นะครับอยู่กับอัลกุรอานอยู่ตลอดผู้ชายคนนี้นั้น ชายหนุ่มวัยรุ่นคนนี้นะครับเขาได้เลี้ยงแพะอย่างมากมายแพะของเขามีกันลุยหมด นี่แพะเลี้ยงมามากและ ท่านก็ละเลยการจ่ายซะกาตแพะเหล่านั้น พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านก็เล่าให้ฟังว่ามีอยู่วันหนึ่ง มีคนยากจน นะครับ เข้ามาขอทานขอซะดะกอห์ ที่จะไปซื้ออาหารและรักษา นะครับ ที่จะรักษาลูกเมียของเขาที่กำลังลำบากที่กำลังป่วยอยู่นะครับใช่ที่ว่ามาขอซะดะกอห์นั้นนะครับบอกว่าขอซะดะกอห์นี้ปรากฏว่าใช่นุ่มที่เลี้ยงแพะ นะครับใช่นุ่มที่เลี้ยงแพะมากนะครับเศรษฐีคนนั้นนั้น นะ ก็เลยท่านมีแกะอยู่ตัวนึง ตั้งหมดนั้นแพะแกเลี้ยงมาก็ลุยมัดแต่ว่าเตยังอยู่ตัวเดียวตัวเดียวเส้น แกะตัวเดียว และแกะตัวนี้นั้น เป็นแกะแต่ว่าแกะรักมาก ใช่นุ่มเตเลี้ยงแพะนี่รักมาก นะครับ เลี้ยงดูอยู่กันไม่เคยปล่อยเลยนะครับขังอยู่ตลอดความรักของแกตัวนี้นั้นแกไม่เคยละทิ้งละเลยในการที่จะดูแลตลอดนะครับปรากฏว่าชายหนุ่มก็ได้เลี้ยงแพะนั้นก็เลยซอดากอให้แกแต่แกรักที่สุดตัวนั้นแหละ แกแต่แกรักที่สุดนั้นแกให้ไปแกไม่มีตังค์วันนั้นนะครับชายแต่เลี้ยงแพะนั้นก็เลยให้แกแต่แกรักมากนั้นแกยอมเสียสละให้ไป โดยไม่เสียดาย พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอให้ไปปั๊บ คนที่มาขอซอดากอนี่ก็ได้เอาแพะเอาแกะตัวนี้ไป แกแต่ว่าแกชายนุ่มแต่เลี้ยงแพะนั้นให้ไปกับพอให้ไปถึงปั๊บปรากฏว่าให้เอาไปทำอะไรแหละแต่ที่เอาไปขายหรือว่าที่เอาไปเลี้ยงต่อเรื่องของเขานะครับเขามาขอซอดากอแหละนั่นคือบ่งบอกว่าอะไรที่เรารักมากที่สุด สิ่งไหนที่เรารักมากที่สุดในดุนยานี่เราเสียสละที่จะให้เขาไปไม้กามาที่จะให้ พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเมื่อคนก็มาขอทานนะครับเราอย่าขับหลาย พี่น้องที่รักทั้งหลายด้วยมารยาทที่ดีเลยอิสลามเรานี่ถ้าหากว่าเขามาขอซอดากอถึงไม่ว่าจะมาหน้าตาแบบไหนเราก็อย่าไปคิดในแง่ร้ายนะครับทางที่ดีถ้าเราไม่มีไรก็ให้น้ำไปสักขวด ไม่มีไรก็ตักน้ำให้มันดื่มสักแก้วนี่เขาเรียกว่ามุสลิมที่ดีเขาไม่ขับหลายพี่น้องที่รักของซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ชายคนนี้ก็ให้แกแต่แกรักที่สุดนั่นแหละให้ไป ปรากฏว่า มีอยู่คืนนึง ชายที่เลี้ยงแพะนะครับแกได้นอนหลับไปนะครับ มีนะครับแกได้ฝันเห็น บรรดาแพะทั้งหมดที่แกเลี้ยงมานั้น แพะทั้งหมดที่แกเลี้ยงมามุ่งหน้าเข้ามาหาแก นะครับต้องการที่จะชนต้องการที่จะมานะครับชนเจ้าของของมัน แกฝันเห็นว่าแกอยู่ในถุงสนามแห่งหนึ่งที่กว้างมาก สนามที่กว้างมากครับ ปรากฏว่าแกด้วยกับที่ว่าแพะเหล่านี้ที่แกเลี้ยงมาทั้งวันนั่งวิ่งเข้ามาที่ชนแกก็วิ่งไม่รอดนะครับความที่มันมากนั่นไง นะครับ พอหลังจากนั้นเจ้าของที่ว่าเลี้ยงแพะชายหนุ่มคนนี้นั้นพอเห็นแพะก็วิ่งนะครับวิ่งไม่ได้ อยู่มาไม่นานสักพักนึงนะครับปรากฏว่ามีแกะอยู่ตัวนึงที่แกรักที่สุดนะ แกะแต่แกรักแต่สุดแต่แกซอดากอไปให้เบอร์เดียวนั้นนะครับแกะตัวนั้น เขาก็เลยนะครับมันก็เลยวิ่งนะครับวิ่งเข้ามาฟางหน้าบรรดาแพะฝูงแพะทั้งหมด มาฟางหน้าเสร็จแล้วก็ชนแพะทั้งหมดที่ว่าที่วิ่งเข้ามาชนแกะตัวเดียวนะ มาช่วยเจ้าของมัน มาชนเจ้าของมัน ไม่ชนเจ้าของเข้ามาชนแพะนั้นนะครับ มาช่วยฟางให้เจ้าของมันปลอดภัยจากบรรดาฝูงแพะฝูงแพะทั้งหมด นะครับ ปรากฏว่า แกะตัวนี้นั้น มาช่วยจนกระทั่ง รุ่นนะครับชนแพะทั้งหมดนี่สำเร็จแพะเตเลื่อนนั่งวิ่งหนีหมดเลย อยู่มาไม่นานสักพักนึงผู้ชายคนนี้ก็ตกใจตื่นจากที่นอนมันเกิดอะไรขึ้นจากกับตัวของเขา นะครับทำไมชายคนนี้นั้น รู้สึกมีความตกใจขึ้นมาจากที่นอนปั๊บหลังจากนั้น แกก็เลยไปสอบถามคนอาเลมอุลามะ พี่น้องที่รักทั้งหลายเรามีปัญหาอะไร เรื่องราว ของนะครับชีวิตของเราที่มีปัญหาอยู่นี้มันอาจจะอัลลอฮฺตะอาลาที่เปิดหัวใจเราฮิดายัตให้เรานั้นได้เห็นชัดเจนว่าเรามีความผิดอะไรสักอย่างนึงก็ไม่แน่ ผู้ชายคนนี้ก็ไปปรึกษาถามมาเล่าเรื่องฟังฝันแต่เกฝันมานะให้ฟัง นะครับให้ฟังมันเพิ่ง คนอาเลมก็บอกว่าเผื่อ สิ่งเด็ดถันฟันมาตั้งมัดนั้น ทันรู้ไหมสมัยเด็ดทันเลี้ยงแพะมาเลี้ยงแพะมาสมัยก่อนเนี่ยท่านเคยออกซะกาตไหมถามเลย แกบอกว่าแกไม่เคยออกเลยแกไม่รู้จักเลยอะไรซะกาตนี่อะไรอ่ะคนไม่ศึกษาพี่น้องที่รักทั้งหลาย วิชาความรู้นั้นมันเป็นสิ่งที่มันมาช่วยให้ชีวิตของเรานั้นดีขึ้นถ้าเราไม่เรียนเราก็ไม่รู้ในเมื่อไม่รู้เราก็ไม่ทำพอไม่ทำก็อะไรปัญหาตามมาหลังจากเราตายไปแล้ว พี่น้องครับที่ให้เขามีการสอนเรียนพยายามไปเรียนให้รู้เพื่อจะตัวเขาเราในวันสักวันนึงเรากลับไปให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนอาเลมก็บอกว่าอ๋อ นี่คืออัลลอฮฺตะอาลากำลังเปิดใจให้ท่านได้รู้ชัดเจนว่า ท่านไม่จ่ายซะกาตต่อบรรดาแพะทั้งหมด แกเด็ดท่านซะดะกอไปนั้นที่มาช่วยเหลือท่านนั้นไอ้นี่คือเป็นสิ่งเป็นความดีนึงที่ท่านโชคดีไปนะครับไปอย่างนึง พี่น้องที่รักทั้งหลาย ซะดะกอ ละหมาดมันมีชีวิตนะ มันมีชีวิตครับมายังก็มีชีวิตมันจะมาเป็นเพื่อนเราในกูโบ ใครแต่มายังตะฮัจญุดนบีบอกว่าใครมายังตะฮัจญุดในยามกลางคืนดึกๆนั้นมันจะมาเกียงเป็นไฟฟ้าให้กับเราจะมาเป็นเกียง นะครับและง่ายๆเป็นนะครับไฟฟ้าที่มาส่องแสงให้กับเรานะและเราอยู่ในกูโบนั้นซะกาตซะดะกอทั้งหมดนี้นั้นมันจะมาปกป้องเราช่วยเราจากการสอบสวนของมาเลกาตมุงการนางเกตซึ่งวันนี้พี่น้องของท่านลบตัวเองเลยว่าคนที่ค้าขายร้านค้ามากมายนี่พอถึงขอบงวดรายปีนี่เคยออกซะกาตไหม นึกลบมาตัวเองครับ นี่ผู้ชายคนนี้นั้น แพ้ถึงนิซอบในการครบรอบแล้วไม่จ่ายซะกาต นะครับสักวันหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ลงโทษ นะครับ นี่ก็เรียกอะไรอ่ะเป็นสติเตือนใจว่าเราทุกคนมีงานมีการงานถ้าการงานที่เราทำไปนั้นครบนิซอบนะครับทองก็เหมือนกัน ที่เก็บกักไว้ไม่ได้ใช้จ่ายนะ อันนั้นก็มาเป็นนะครับสักวันหนึ่ง มันจะมาเป็นแผ่นนะครับ แผ่นหีบหนึ่งนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาล้อมกับไฟนะครับแล้วก็เอาไปใส่ในไฟนะครับใส่นรกและร้อนมากหลังจากนั้นก็เอาเจ้าของที่เก็บกักซะกาตทองอะไรหรือว่านะครับที่ไม่จ่ายซะกาตนั้นที่เป็นทองนั้น ใส่เข้าไปในหีบนั้นแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปิด หีบนั้น เราลองแลที่จินตนาการนึกสภาพแลดีว่าเข้าไปอยู่ในหีบนั้นความร้อนทรมานสักแค่ไหน พี่น้องที่รักทั้งหลายนั่นคือ สิ่งที่เราจะต้อง คิดลบมาให้มากยุคปัจจุบันอาเคซามานี คนจะละเลยในรุกลเนื่องจากรุกลอิสลามคือเรื่องการซะกาตนี้มากเลยครับไม่สนใจ พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตกลงว่าทำให้ผู้ชายคนนี้นั้นได้สำนึกผิดคิดได้พอได้อยากพอได้ไปปรึกษาคุณอาเลมที่ก็รู้มานะครับหลังจากนั้นแกก็เลยตอบาตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าแกผิดจริงๆแล้วไม่เคยออกซะกาตแผ่มาแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งฮิดายะห์ให้ก็ได้ฟังเห็นในวันนี้ถือว่าเป็นอัลฮัมดุลิลละห์ชิ้นหนึ่งนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้เขาได้ตอบาตก่อนที่จะจากชีวิตไปในที่สุดผู้ชายคนนี้ก็ แกก็เลยบริจาคออกซะกาตแพะที่ว่ามีอยู่ตอนนั้นที่เหลืออยู่นั้นแกออกไปครึ่งนึงนะครับออกไปเลยซะกาตและแกก็เลยตอบาตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับความผิดนี่ก็เรียกว่าคนผิดที่ดี คนผิดที่ดีคือคนที่ว่าตอบาตัวเองปรับตัวเองอะไรที่ผิดพลาดไปปรับตัวเองลบมาไม่ใช่ว่าผิดแล้วก็ปล่อยให้ผิดไปเลยนะครับอาเลมอุลามะก็มาบอกให้ฟังเลยก็เฉยเมยอยู่พนันแหละ ก็เหมือนเดิมพี่น้องที่รักทั้งหลายอัลลอฮ์กำลังมองหัวใจของบ่าวนะครับเราวิญญาณยังไม่ออกจากร่างที่มีโอกาสเลย นะครับ เรานั้นประตูตอบาตยังไม่ถูกปิดที่ยังมีโอกาสเลย นะครับพยายาม นะครับนึกนะครับแล้วก็คิดถึงตัวเอง ว่าวันที่นอนเนี่ยกูโวนุกูโวที่เห็นนะตายวันไรวันลาที่ไปนั่นใคร สักวันหนึ่งอาจจะเป็นผม หรือว่าอาจจะเป็นพี่น้อง ชีวิตทุกคนไม่มีใครรู้หรอกว่าจะตายวันไหน นะครับวันที่เรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราต้องหาความสุขให้มากที่สุดดุนยานี่คือเป็นสถานที่ นะครับ ชั่วคราวมันไม่ใช่อยู่ถาวรนะพยายามตอบาตอะไรที่ผิดพลาดไปนะครับสิ่งในที่เรากำลังผิดอยู่ไม่รู้ที่นั้นให้ศึกษาพยายามเรียน ครูล่ามาสอนเราก็มาเรียนนะครับเขาสอนตามบาลัยตรงไหนเราก็ไปเรียนตรงไหนที่ว่าเขาสอนเรียนตามที่ว่ามีเรื่องเรียนศาสนามีเวลาเราก็ให้เวลาไปเรียนไม่มีเวลานะก็ว่าไปแล้วนั่นก็เรียกว่าคนที่ตอบาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจริงจังพี่น้องที่รักทั้งหลายนี่ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จ คนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการให้เขาตอบาด้วยกับความฝันแค่นี้เองนะขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับผมและพี่น้องเราทุกคนนั้น นะครับเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ นะครับในเหมือนจากการทำการค้าขายอะไรก็ตามขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พี่น้องมัสยิดบ้านควนตอเราทุกคนที่มีอีมานทั้งหลายนะครับถ้าหากการค้าขายอะไรเลี้ยงแพะปศุสัตว์อะไรถึงนิซอบในการจ่ายซะกาตพยายามปรึกษาคุณอาเลมแล้วก็ออกเสียนะครับมันไม่ใช่นั่นคือซะกาตนั้นมันเป็นเงินทองของคนจนที่เราจะต้องมาดูแลเขานะขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับผมและพี่น้องเราทุกคนนั้น ได้รับฮิดายะห์ได้รักษาละหมาด5เวลา จนกระทั่งวิญญาณออกจากร่างได้เถิดอามีนยารอบบัลอาลามีนอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบินอายาติวะซิกรินฮะกีมวะตะกับบะละมินนีวะมินกุมติลาวะตะอินนะฮูฮุวัสซะมีอุลอาลีมวัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตฟัสตัฆฟิรุฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله.